ประวัติบุญข้าวประดับดิน ตอนที่ 2 บุญข้าวประดับดิน เป็นประเพณีของชาวอีสาน มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล
สมัยครั้งพุทธกาล
ประเพณีภาคอีสานที่จัดขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บุญเดือนเก้า หรือเป็นมื้อศีลดับก็ว่าได้ เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาในภาคอีสาน โดยบุญข้าวประดับดินเป็นงานประเพณีที่ถูกจัดขึ้นในวันแรม 14 ค่ำเดือนเก้าของทุกๆปีของชาวอีสาน ทั้งนี้ในการทำบุญข้าวประดับดินนั้น ชาวบ้านสินำข้าวปลาอาหาร อาหารหวาน อาหารคาว หมากพลู หรือว่ายาสูบ บุหรี่มาห่อ ใส่ใบตอง และทำเป็นห่อน้อยๆ ก่อนละนำไปวางไว้ตามโคนต้นไม้ใหญ่ หรือว่าตามพื้นดิน หรือบริเวณรอบๆเจดีย์ หรือว่าโบสถ์ โดยการทำบุญข้าวประดับดินนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต
หรือเปรต
นอกจากนี้บุญข้าวประดับดินยังถือว่าเป็นการเฮ่อทานแก่ผู้ยากไร้ และก็รวมทั้งสัตว์ที่บ่มีเจ้าของพร้อมเด้ ที่ต้องหิวโหย อดมื้อกินมื้อ มาตลอดทั้งปีอีกนำ เพราะการที่ตั้งอาหารไว้ที่พื้นดิน ทำให้สัตว์เหล่านั้นสามารถกินได้ง่าย
กินได้ง่าย
ในการกินอาหารของเขาเนาะ บัดนี้ก็ละเว้าเรื่องของความเป็นมาของบุญข้าวประดับดินนะ ให้ฟัง
ให้ฟัง
การทำบุญข้าวประดับดินนี้เกิดจากความเชื่อตามนิทานธรรมบทว่า
ธรรมบทว่า
มีญาติของพระเจ้าพิมพิสาร
พระเจ้าพิมพิสาร
ได้ยักยอกเงินวัดไปเป็นของตนเอง
ของตนเอง
ครั้นเมื่อตายไปแล้วก็
ตายไปแล้วก็
ไปเกิดเป็นเปรตในนรก
เปรตในนรก
และก็ยังเมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่พระพุทธเจ้าแล้ว บ่ได้อุทิศเฮอญาติที่ตาย พอตกกลางคืนพวกเขากะต่างกะมาแสดงเปล่งเสียงน่ากลัวเฮอปรากฏใกล้กับพระราชวังของเพิ่น
พระราชวังของเพิ่น
พอดียามมื้อเช้า ได้เสด็จไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ทูลเหตุให้ทราบ พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ถวายทานอีก แล้วอุทิศส่วนกุศลเฮอญาติที่ตายไปจึงได้รับส่วนกุศลนั้น ดังนั้นการทำบุญข้าวประดับดินของมื้อขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 มื้อนี้ คือการทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ญาติผู้ตายละเบอ หรือเป็นประเพณีที่ต้องทำเป็นประจำของทุกๆ ปีที่เคยเอ็ดและก็เคยทำมาของชาวอีสานของเฮา